สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะณัฐมีรถสีแดงสดๆร้อนๆมานำเสนอให้ได้ชมกัน 1 คันนะคะ เป็นตัว Vios 1.5e ปี 2016 จดทะเบียนปี 17 นะ คันนี้นะคะ สภาพสวยเลยลูกค้าสีเดิมโรงงาน ชุดแต่งรอบคันนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ลูกค้าผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 6,200 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้รถสวยๆ คันนี้ไปใช้งานกันเลยนะสำหรับลูกค้าที่ออกรถช่วงนี้นะคะ ลูกค้านอกจากจะฟรีดาวน์แล้ว สามารถใช้โปรโมชั่นขับฟรี 90 วันได้ด้วยนะ ออกวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลย ณัฐยินดีให้บริการนะ คันนี้นะคะ ได้ป้ายทะเบียนสวยๆ แบบนี้เลย 5กไก่รจุฬา6355 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ฝากระโปรงหน้านะ สีแดงแรงฤทธิ์สันเหลี่ยมคมมีให้เห็นเด่นชัด ไม่มีรอยรักยิ้มเลยนะคะ ตัวไฟหน้านะคันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ เป็นตัว Vios 1.5e นะคะ เป็นตัวกลางของ Vios นั่นเองนะ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ สีแดงสดๆร้อนๆเลยนะ ลูกค้าจะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ผ่อนเริ่มต้น 6,200 บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์แล้วก็ออกช่วงนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะ กับโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กเดิมจากโรงงานน็อต4รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ตัวยางนะคะ ลูกค้าได้เป็นยางรถปี 2021 นะคะ ยางถือว่ายังเป็นปีใหม่อยู่นะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ช่วงล่างของรถสภาพเดิม ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ จุดเม็ดอาร์ตด้านในมีให้เห็นเด่นชัดซีลเดิมๆนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ สันเหลี่ยมตรงโป่งซุ้มล้อนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดเลย ลูกค้าไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคะ รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้างนะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้ว ติดฟิล์มมาให้รอบคันเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงาน โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ มือจับประตูทั้ง 4 ด้าน เป็นสีแดงสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สภาพสวยเลยลูกค้ารับรองว่าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าตกแต่งเป็นโทนสีดำนะ ภายในสีดำนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นสีดำระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันนะ ได้เป็นฟิล์มยี่ห้อลามิน่าด้วยนะคะ ลูกค้านี่สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะคะ กระจกมองข้างนะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับระบบกันลื่นไถลติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ลูกค้าพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย3ก้านเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กัน นี่เลยนะ ไมล์นะคะอยู่เพียง 148,999 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมเช็คประวัติศูนย์ได้นะ ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าข้อมูลของศูนย์โตโยต้าออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ เครื่องเล่นเสียงนะเป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้นะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ เป็นเกียร์ CVT 7 สปีดนะ ภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ฝ้าเพดานนะคะ ลูกค้าอาจจะมีร่องรอยอักขระยันต์บ้างเล็กๆน้อยๆเนาะ ตรงนี้ก็ลบให้แบบจางๆแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ได้เห็นเด่นชัดนะ ที่บังแดดสองฝั่งยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ แล้วก็สำหรับเบาะคันนี้นะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีดำด้ายแดงนะคะ ถ้าเป็นสเปคเดิมๆจากป้ายแดงเนี่ยตัว Vios 1.5e นะคะ จะเป็นเบาะผ้านะ แต่สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้า หุ้มเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ มาพร้อมกับพรมกระดุมรอบคันเลยนะ สภาพสวยพร้อมใช้เลยลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ในส่วนของหัวน็อตซอกประตูนะคะ หัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ ติดต่อหาณัฐได้เลย เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้นะ ณัฐยินดีให้บริการ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ body กว้างๆนั่งกันสบายๆเลย มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้ มีที่วางแก้วน้ำตรงกลางหนึ่งที่นะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะ โครงสร้างเดิมนะลูกค้าขอบยางนะคะ ดึงมาดูในส่วนของสปอร์ตเม็ดอาร์ตได้เลยนะคะ นี่สปอร์ตเม็ดอาร์ตคือเรียงตัวกลมๆให้เห็นเด่นชัด ไม่มีรอยโป๊สีแต้มสีนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมทั้งคันนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอน รับรองว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ สภาพสวยเลยนะ สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ ลูกค้าจะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้นะคะ ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ สวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลยนะ มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ลูกค้าแล้วก็ครีบฉลามด้านบนหลังคานะ ถ้าเป็น Vios ตัว E เนี่ยปกติจะเป็นเสาอากาศธรรมดานะ อันนี้เขาแต่งในส่วนของครีบฉลามมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้า ไฟท้ายไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังนะมาให้ 2 จุดเลยนะคะ เซ็นเซอร์กันชนนะ ป้ายทะเบียนนี้เลย 5กไก่รจุฬา6355 กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียม เรามาดูโครงสร้างด้านหลังกันนะคะ สำหรับด้านหลังโอ้โห มีถาดท้ายแถมมาให้ด้วยนะ บอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยพร้อมใช้นะคะ โครงสร้างเดิมๆนะ พวกตะเข็บรอยเย็บนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ หัวน็อตด้านหลังไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะ หัวน็อตอีกหนึ่งฝั่งไม่มีรอยไขเช่นกันนะคะ สีเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะพวกตะเข็บรอยเย็บนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลย หรือว่าโครงสร้างด้านหลังรถนะคะ คานด้านหลังจุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะ ตัวคานไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะคะ สภาพเดิมๆเลยหัวน็อตนะคะ สีเดียวกับตัวรถ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ หรือมาดูบอดี้ด้านล่างลูกค้าขา เปิดให้ดูด้านล่าง อ่ะล้ออะไรอุปกรณ์ครบนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะซีลด้านหลังเดิมๆนะคะ สีไข่ไก่สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยพ่นสีทับนะ หรือว่าด้านข้างนะคะ เปิดให้ดูนี่ ซีลเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินเลยนะคะ การันตีให้เลยนะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องแน่นอนนะคะ การันตีให้เลย โครงสร้างเดิม บอดี้เดิม เครื่องยนต์เดิมทั้งคันนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะ คันนี้นะคะ ราคาเพียง 339,000 บาทเท่านั้นเองนะ ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะ เตรียมเอกสารรอเลยนะคะ ลูกค้าเอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะ ทะเบียนบ้านบัตรประชาชน statement ย้อนหลัง 6 เดือน สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ ก็สามารถออกรถได้แล้วนะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ อาชีพข้าราชการ พนักงานบริษัทพนักงานโรงงาน ค้าขายธุรกิจส่วนตัวหรือว่าเกษตรกรก็ออกได้นะ เอกสารก็ใช้แตกต่างกันไปนะคะ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ ลูกค้านี่เลย มีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ รถปี 2016 จดทะเบียนปี 17 นะคะ ลูกค้า หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเช่นกัน สภาพสวยเลยนะคะ คันนี้สภาพสวยจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,200 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า อยู่ต่างจังหวัดเราไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ภาษีหน้ารถนะคะ ลูกค้าหมดปี 67 นู่นเลยนะ กระจกบานหน้านะคะ เดิมแท้จากโรงงาน โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้หน้าเดิมท้ายเดิม หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ สภาพสวยเลย ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อนะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi เรียบร้อยแล้วนะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบ 1,500 ซีซี 108 แรงม้านะคะ มาดูภายในห้องเครื่องยนต์กันนะ ลูกค้าสภาพนะคะ สวยๆ เดิมๆ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆ นะคะ ณัฐลองขับลองสตาร์ทเครื่องดูแล้วนะ ลูกค้าไม่มีสั่นไม่มีสะท้านด้วยนะคะ เช็คประวัติศูนย์บริการได้นะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ ลูกค้านี่มีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ หัวน็อตตรงแก้มด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ หรือว่าหัวน็อตตรงแก้มด้านในนะ สีเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยเลยคันนี้ รับรองว่าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ คานหน้าหม้อน้ำนะไม่มีชุบเขาเรียกว่าไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะคะ ตัวคานหน้าหม้อน้ำสีเดียวกับคานด้านข้างเลยนะคะ ลูกค้าสีไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนนะ ตัวสติกเกอร์มอกมีติดอยู่นะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ หัวน็อตแก้มด้านข้าง ไม่มีรอยไขหรือว่าหัวน็อตแก้มด้านในเดิมๆเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะไม่มีรอยไขเช่นกันนะคะ ตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ พวกสติกเกอร์คำเตือนเนี่ยมีติดอยู่นะ จุดเม็ดอาร์ตฝากระโปรงมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ รับรองว่าคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ สภาพสวยเลยนะคะ การันตีให้เลยโครงสร้างเดิม บอดี้เดิม เครื่องยนต์เดิมนะคะ ใครที่เป็นสาวก Vios หรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ณัฐแนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ออกวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ ต้องคันนี้เลย Vios 1.5e ปี 16.17 นะคะ ราคา 339,000 บาทเท่านั้นเองนะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,200 บาทเท่านั้นออกได้ทุกอาชีพ ต่างจังหวัดออกได้นะคะ ใครที่สนใจนะ ติดต่อหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลย ณัฐยินดีให้บริการ หรือเข้ามาดูรถจริงได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ